หยมหยมหยม น่ากิน หยอม
นี่ยุนโย ฉันต้องซ้อมเต้นกับซุงจินนะอย่าเปิดห้องยิมให้ใครใช้ล่ะ เข้าใจมะ ยายนั่นน่ะนะชอบชี้นิ้วสั่งคนนั้นคนนี้ทำอย่างตัวเองเป็นโค้ชเองเหรอ
อย่างนี้ก็หมายความว่าซุงจินจะเต้นคู่กับยายจีวอนนะสิ
บางทียายนั่นน่ะนะ อาจจะเล่นของอะไรสักอย่างแง่ๆเลย
เล่นของอะไรยะ
กินกินไปเถอะนางหมวยไม่ต้องรู้หรอกเนี่ย
แต่ยายจีวอเนี่ยมันมีแฟนแล้วนี่นา
จีวอนมีแฟนแล้วเหรอ
ตายไม่รู้เลยยังไงฮะก็ส่องงูไง
ฮะซองงูเหรอ
เออสิยะ
สุดหล่อคณะการจัดการนั่นน่ะเหรอ หมอนั่นน่ะนะ
อืม
นางบ้าเอ้ย
นี่ไม่เห็นสองเต้าบิ๊กบึ้มของยายนั่นเหรอฮะ
โอ้โห
ทำไมฉันต้องสนสองเต้าอย่างนั้นด้วยยะฮะ
ฉันเคยเห็นนะก็อึ๋มดีนี่
ก็เออดิโคตรใหญ่เลยครับบีครับซีเห็นจะได้มั้ง
นี่ฉันไม่เห็นสนเลยนะว่าจะคับบีคับซีหรือซุปเปอร์แซดที่แน่ๆยายนั่นนะมันหนามยอกอกเล็กๆของฉันชัดๆเลยสักวันนะฉันต้องฉามันแน่ๆคอยดู
แต่เธอก็สวยดีนะแถมยังหุ่นดีอีกด้วยอ่ะ
สวยตรงไหนไม่ทราบตาอย่างอีทีเห็นทีไรจะอ้วกทุกทีอะ
เยอะ โอ้ โห
ไม่นะเธอตาเขาออกจะใหญ่หวานซึ้งไม่เห็นจะปูดโปนอย่างที่เธอว่า
ขาว โอ้โห เยอะ
พอเถอะนะ
เลย
ยอมเยอะยุย
หยุดคุยเรื่องอย่างนั้นได้แล้วกินกินเถอะ
ยังมองอยู่เยอะ
ทำไมจะต้องเป็นโกรธเป็นแค้นอะไรกันนักหนายะ
ก็ไม่ใหญ่กว่าฉันนี่
ตาดุ มองโอ้ยดุ แต่ขาวเย้ย พลังโอโม่
ดีนะไม่ช็อกตายคาจานข้าว เจอพลังโอโม่ไป
อุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอุ้ยเจ้าของพลังเฮ้ยโอ้โห โอ้ขาวโอโม่